พี่น้อง FC ทางบ้านผู้ชมทางบ้านค่ะมื้อนี้ไปติดตาม แม่ดวงค่ะ ฝันแม่นคนฝันแม่นพี่น้องถ้าเพิ่นได้ฝันกับฝันเห็น ผีมาบอกเนาะค่ะผีผัวก็ยังตามคือเก่าอยู่พี่น้อง สิเป็นแนวทางความฝันแบบใดไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
บอกตำรวจนั่น บัดนี้เขาจับไปแล้วก็เลย นำเลินบ้านเพิ่นน่ะมีตั้งแต่เห็ดปวก
อืม
เก็บเอาใส่เสื้อ
จับว่ามันสิไปเข้าคุกบ่แม่นจับไปเก็บเห็ดปวก
โอ้
บ่ อั่นผู้ ผู้จับนั่นจับไปแล้ว
บ่
โอ้
จับไปแล้วแม่ก็เลยเลาะอยู่นำอั่นเลิน
แม่ดวง
โอ้
บ้านเพิ่นมีตั้งแต่เห็ดปวก
ที่แล้วว่ามันจับไปเก็บเห็ดปวกคือสิดีคักแต่ซั้นดอก
ก็เลยเก็บเอาเห็ดปวก อั่น ก็ฝันบ่ยาวมันนอนตั้งแต่
นอนตะเวน
ครับ
นอนบ่หลับนะมันสิหลับค่อนสิ
โอ้
อืม
แจ้ง
อืม
มันหลับขอนสิแจ้งเลยฝันหน่อยหนึ่ง
บัดนี้คืนที่สองมาฝันว่า เมือบ้าน เขาเจ้าว่าไป ไปเอาข้าวคานาว่าซั้น
ครับ
ก็เลยไป ไปกับลูกเบิดคุคนนี่ล่ะ ไปแล้วไปมีข้าวสองกอง ข้าวมัดนั่นน่ะ
ครับ
เป็นมัดลูกก็เลยดึงรถ อั่น รถเข็นมา มาใส่ข้าว ใส่เต็มรถแล้วสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เมือเพิ่นว่า สิให้เจ๊นุชพ่วงเพิ่นว่า พ่วงอยู่เบิดมื้อก็บ่แล้วคิดว่า
อืม
ก็เลยว่าเป็นหยังคือบ่ไปจ้างรถ จ้างรถพ่อใหญ่แดงเลาเอาเที่ยวหนึ่งสามร้อยเท่านั้นคิดว่า
เที่ยวละสามร้อย
เรา แม่น เราก็บ่เมื่อยพร้อมว่าแล้วเที่ยวเดียวก็แล้วว่า
ครับ
ก็เลยออนซอนข้าว ข้าวเพิ่นให้สองกองบักใหญ่
อืม
ข้าวคานาเหิงปานใดคือบ่เว้าให้ฟังจนว่าข้าวกรอบเบิดว่า บัดนี้คืนสามมาก็เลย
ฝันสามคืนซ้อน
ขอปู่ซะเด้อบัดนี้
อืม
อืม นี่เอาคืนสุดท้ายนี่ล่ะเว้ยบาด
โอ้
อา
นี้
แคน
ขอปู่
เด็ดแม่นคืนที่ 3
เอออืม
อั่น คันแม่นตัวใดก็ให้ไปบอก ให้เข้าฝันเป็นเรื่องเป็นราวบอกเพิ่น ก็เลยฝัน ฝันว่า อั่น ในหมู่บ้านนั่น ลุงเพิ่นตายไปหว่างเดือนก่อนเนาะ
ครับ
เพิ่นนั่นเป็นคน คนของประชาชนว่าซั้นแหม
ครับผม
ในหมู่บ้านรักเพิ่นเบิดทุกคน เพิ่นก็แบบเพิ่นว่าเพิ่นไปแบบกะทันหันนั่น ก็ฝันว่าชาวบ้านบ่จักผู้เฒ่าบ่จักเด็กน้อย ว่าแม่นเบิดบ้านออกมาฟ้อน ฟ้อนอยู่กลางหมู่บ้าน
อืม
ฟ้อนส่งเพิ่นว่าซั้น
ค่ะ
ก็เลยมาฟ้อน คันฟ้อนแล้วแล้วพากันไปวัดเพิ่นว่า เขาเจ้าก็เลยย่างไปวัด บัดนี้แม่ย่างนำก้นหมู่ ก็เลยได้มัน
เจ้าเข้าไปหยัง
กำมัน มัน มันต้มแล้วเราสิปาดเป็นแว่นเป็นแว่นนั่นนะ
ค่ะ
เป็นแว่นกลมกลมนั่น
ครับ
กำไปแล้วก็กินไปนำ บัดนี้ผู้เพิ่นตายซั้นเพิ่นเลยย่างมาหาบัดนี้ กินนำแหน่เพิ่นว่า เพิ่นแบมือออกมาจั่งซี้
ค่ะ
ขอกินนำแหน่เพิ่นว่าก็เลยจับใส่มือให้เพิ่นแว่นหนึ่ง มันสิเป็นแว่นกลมกลมนั่นนะ เพิ่นก็เลยกำเอา กำเอาเพิ่นไปกิน แซ่บบ่ แซ่บหลายเพิ่นว่า
อืม
สิไปแล้วเด้อบาดนี้ กินแล้วสิไปแล้วเด้อบาดนี้เพิ่นว่า เจ้าสิไปสิใด อั่น หมู่ข้อยคิดฮอดเจ้าอยู่เดะ เจ้าสิไปไสว่าซั้น ไปแหล้วข้อยสิได้ไปแล้วบัดนี้เพิ่นว่า ก็เลยรู้เมื่อขึ้นมา ก็เลยสิตีใส่ห้าศูนย์
ค่ะ
โอ้โฮ
นี่ล่ะ
ตัวนี้มักแรง
อืม มักแรงบ่แม่
นี่ล่ะมันเด็ด เพราะว่า
ห้าศูนย์
มักแรง
แบมือเพิ่นเอา
แบมือมา เอามัน มันที่ต้มแล้วน่ะ
เป็นแว่น
ปาดเป็นแว่นกลมกลมใส่มือให้เพิ่น
มนๆค่ะ แม่นห้าศูนย์
อื้อ กินแล้วเพิ่นว่าแซ่บหลายเพิ่นว่า
โอ้
ได้กินแล้วก็เลยสิไป
อายุเพิ่นเท่าไรครับแม่?
อายุเพิ่นหกสิบเอ็ด
โว้ย
หว่างเพิ่น อั่น เสียหั้นถูกกันเบิดบ้าน
โอ้
ค่ะ
ก็เลยสิบ่เอาดอกหกสิบเอ็ด
อืมเพราะว่า
อืม
สิเอาสิบหก
มันถึก
เสี่ยว
เพราะว่ามัน
กับห้า
สิบหก
ออกแล้ว
ศูนย์
อ๋อ
ห้าศูนย์กับหนึ่งหก
แม่น
กลับบ่แม่เป็นหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
กลับหัวครับ
เอาอยู่บ่ ออก
อืม
ห้าศูนย์กับหนึ่งหก
แล้วว่างหั้นเอาอยู่บ่
ห้าศูนย์กับหนึ่งหก
หนึ่งหก แล้วก็ศูนย์สาม
16
แล้วก็ศูนย์สาม
03 03 นี่มาจากไหนแม่?
ศูนย์สามว่า อั่น จ้างเขามาแก่ข้าวเที่ยวละสามร้อย
เจ้าละสามร้อยแม่น
โอ้
อื้อ แล้วก็หนึ่งสี่ หนึ่งสี่เก้า บ้านเลขที่ ที่จับ
หนึ่ง
อืม
จับคนร้าย
โอ้ ใจขึ้นอีกแล้ว
นาน
เฮ้ย
หนึ่งสี่เก้า
จ้ะ
ตัดเลนบ่ในหนึ่งสี่เก้านี่แม่ดวง
ตัดเลนเอา
ตัดเลนเอา ตัดให้เพิ่นลดบ่หรือย่านมันหลาย
ก็ย้านมันหลายเนาะ
ก็เข้ากับ
ตรงเลยครับ
เออ
เออ
กับโอปอยดิล่ะหนึ่ง
ตัดเอา
อ้าวทีนี้
สี่
หมุนเวียนเอาในหั้นล่ะ
หนึ่งสี่ สี่เก้ารถเนี่ย
ครับ ตัดเลยครับแม่
อ่า จัดไปบ่หลายตัวดอก
ครับ 94
เก้าสี่ เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าน้ำดินี่ เอารถนะ
อืม
เนี่ย
อ๋อ ตัดโลด
เอาเอารถ
อืม
แต่ว่ามื้อแลงนี่สิไปจัดอยู่มื้อแลงนี่
เนี่ย
ศูนย์ห้า
น่ะ
ศูนย์ห้าตัวนักมันบ่ครับ
ตัวหนัก
โอ้ จัด 05 หนักเลยบ่แม่
แม่น
งวดที่แล้วถูกหลายบ่แม่?
งวดที่แล้วได้บ่หลายดอกได้สองหมื่นนี่ล่ะ
โอ้
ว้าว โอ้โห ไม่หลายนะครับ
ปาดโถบ่หลายสองหมื่น
บอก งวดที่แล้วบอกเพิ่นบ่ถูกดอก แต่ว่าซื้อถูก
อืม
แม่ดวงสิไปจัดตัวใดก็
บอกว่าท่านติ
05
ศูนย์ห้า
แม่ดวงบอกว่าท่านติบ่หัน
งวดที่แล้วแม่ดวง
งวดที่แล้วขอมื้อสุดท้าย
อืม บอกแต่เลขเขมรเขา
อืม
แม่น
เขาฝากออก
ขอมื้อสุดท้ายก็เลยไปซื้อเลย
เอาเรียกให้เราโซ่บ่
อ่ะ โชว์ตัวเลขเลย
เจ๊จินดาสิมาฮอดแล้ว
อืม
อืม
นาน
อ้าว
แคปหน้าจอเลย
เห็นนี่บ่ล่ะ FC
ครับแคปหน้าจอไว้นะครับ
บ่ค่อยเห็น
ให้เราซุ่มนี้ได้บ่
มันตัวเล็กไหมเนี่ย
นี่เอาตัวนี้
ตัวนั้นบอกโอ้ลายมือเฮห้านี่งามๆมาจันเรา
งามๆเนาะ
อาเอาเอาเอา
อยากโซ่ตัวเลข
โชว์โชว์
โชว์โชว์ของพ่อเฮฮาหน่อยเออ
เล่าเอ้า เออ ให้เราได้ออกอากาศแน่ลายมือเล่าน่ะ
เออ อืม เออนั่นแหละ
เออ
ตัดให้ทุกตัวนั่นน่ะนะเฮฮาตัดให้
ตัดให้ทุกตัว
พ่นหนาเลือดปึด
ทุกตัวนั่นน่ะ
จ้า
เลยบาทเนี่ย
เออชัดเจนเนาะ
ตัวหนาตัว
เออ
ตัวละล้านเด้อนั่นน่ะเลขน่ะ
ตัวละล้านเหรอครับโอ้
อืม
คือคักแท้ตัวละล้าน
สามคืนซ้อนเหรอครับแม่
สามคืนซ้อน
โอ้
แต่บ่เจ็บใจก็เลยขอปู่อีกคืนสุดท้าย
ครับ
ถูกแล้วมันว่า
มาจังไหนที่เยี่ยมดี
อืม ว่าถูกแล้วมันว่า
กินหลายหลาย
เอาหมุนมาจั่งซี้ หมุนมา
เอาจึกไว้จักบาทซะก่อน
อืม
ให้ FC ได้แคปหน้าจอ
อ่า
หยุดจึก อืม
เอาบ่ต้องเอาไปให้ดอกน้องนุชนั่นน่ะ
น้องนุช
อืม ดวงชีวันพร้อม เอาเอามาทางกลางพี่แม่ดวง
ให้แต่อ้ายเพิ่นผู้เดียว
น้องนุชดวงชีวันบ่ต้องให้เล่าหรอกหยุดจึก
ให้แต่อ้ายเพิ่นผู้เดียว
แต่อ้ายเพิ่นผู้เดียวรถ
อันนี้เป็นความฝันแม่ดวงเนาะค่ะ
ครับ
แม่ดวงคนฝันแม่น เสียดายแต่งวดวันหนึ่งนี่ล่ะ เอาบ่ทันเนาะ
เอาพอท่านเล่ามีแต่เล่าแบบผู้เดียวสองหมื่นพี่น้อง
อืม
อืม
เพิ่นก็เลยว่าเอาแต่นั่นๆแหน่เพิ่นว่า
จ้ะ
ครับ
อ่ะ ขอบคุณแม่ดวงจ้า
อ้าวขอบคุณแม่ดวงครับ ขอบคุณ FC
ขอบคุณค่
ค
ทุกท่านนะครับเด้อไปเจ
ะ
่ะ
อกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้.